ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสบดีโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ไปหนึ่งเดือนเต็ม ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสมีโชคจากงานมีโชคจากการลงทุน มีโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีและก็ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ตั้งแต่สิบห้ามีนาคมไปหนึ่งเดือนเนี่ยอยู่ราศีมีนเนี่ยนะครับจะเป็นโอกาสนะครับของนักลงทุนนะนักเก็งกำไรนะครับหรือจะเป็นโอกาส ในการสร้างเงิน ค้าขายจะขายได้มากขึ้น จะมีโอกาสทำเงินทำทองได้มากขึ้นจะเกิดไอเดียในการก่อทรัพย์สร้างทรัพย์ นะเพราะว่าดาวคู่มิตรร่วมกัน เหมาะไกล่เกลี่ยเจรจาทางการเงินมันจะแปลว่าคุณจะมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนมาช่วยเหลือให้ได้เงินมีคนมาช่วยทางการเงินนะครับมีคนแนะนำบอกต่อให้ได้เงินเหมาะไกล่เกลี่ยทางการเงินทุกรูปแบบเจรจาเกี่ยวกับเงินทุกรูปแบบจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีบางท่านมีการลงทุนมีการเอาเงินไปทำงานมีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับงาน นะครับเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดไอเดียในการทำงานนะครับนะเกิดสิ่งที่ดีมีตัวช่วยนะครับถ้าคุณจะขอความร่วมมือช่วยเหลือใดๆจากใครในช่วงนี้จะได้รับความเกื้อกูลช่วยเหลือมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องงานกับคุณ ท่านใดที่มีบุตรบริวารนะบุตรบริวารจะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี นะครับเหมาะขอความช่วยเหลือจากบุตรบริวารหรือให้เครดิตกับบริวารให้มากเขาจะพร้อมที่จะช่วยคุณ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ โคจร ร่วมกับดาวเจ้าเรือนปุตตะแปลว่ามีโชคจากการเสี่ยง มีโชคจากการศึกษาอะไรบางอย่างแบบระยะสั้น ก็เกิดขึ้นได้บางท่านได้เงินเก่าท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศดีบางท่านเอางานเก่ามาปรับปรุงใหม่หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดไอเดียในการทำงานใหม่ๆเกิดวิธีการใหม่ในการทำงานเกิดขึ้นได้ มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนทางการงานก็ได้หรือท่านใดทำงานร่วมกับผู้ใหญ่หรืออาวุโสกว่าอ่อนน้อมเข้าหาจะเกิดสิ่งที่ดีในช่วงนี้ได้การช่วยเหลือส่งเสริมที่ดี ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในจุดที่แปด ดาวมฤตยูเล็งจุดเกิดอาจจะมีเรื่องอึดอัดคับใจมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชะตาได้บ้างหรือว่าคุณจะเจ็บป่วย อวัยวะบางส่วนคุณทำงานหนักหรือชำรุดทรุดโทรม นะครับก็เกิดขึ้นได้กับดวงชะตา มีเหตุการณ์ให้ มันเป็นลักษณะของ อวัยวะบางส่วนใช้งานหนัก นะหรือว่าคุณจะได้เดินทางไกล คุณจะได้ไปโรงพยาบาลคุณจะได้ผ่านงานศพหรือละแวกบ้านมีงานศพคุณจะได้มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองที่ดินหรือมรดก นะครับคุณจะมีโอกาสที่จะพูดคุยเรื่องมรดก หรือคุณจะมีโอกาสไปที่ ที่มัน เดินทางผ่านงานศพผ่านรถชน ผ่านคนตาย หรือคุณจะสัมผัสสื่อวิญญาณได้ง่าย ช่วงนี้ท่านใดที่เป็นนักปฏิบัตินะถือศีลภาวนา จะเข้าถึงได้ดี นะครับจะเข้าถึงทางจิตได้ดี ดวงดาวเนี่ยนะครับจะได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอาเงินไปทำบุญก่อนเสี่ยง นะครับหรือ อธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา จะได้ลาภได้ผลบางอย่างเข้ามาสู่ชะตา ในดวงชะตาเนี่ยนะครับศัตรูจะตายจากศัตรูจะห่างออกไปถ้ามีหนี้สินจะมรณะออกไปหรือว่ามีปัญหาใดๆจะเคลียร์ขีด เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรเล็งดวงชะตาอยู่ในจุดปัตตนิไปเจ็ดปีเจ็ดปีนี้เนี่ย ท่านใดที่ไม่เคยมีคู่มาหลายยี่สิบปีเลยนะ หลายสิบปีนะครับ คือคนที่ไม่เคยมีคู่เลยนะต้องบอกมาแบบนั้น ที่ไม่คาดคิดว่าจะมีแม่งกลับมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคู่แบบคาดไม่ถึงหรือมีคนแปลกๆเข้ามามีคนไม่คาดไม่ถึงให้ได้คบหาหรือเจอคู่ในออนไลน์เจอคู่ในที่แปลก นะครับบุคคลลึกลับซับซ้อนเข้ามา บุคคลแปลกๆเข้ามานะครับเจอในที่แปลกในสถานที่แปลกหรือในที่แปลกตาแปลกใจหรือมีคนแบบคาดไม่ถึงมาเป็นคู่เรา ก็เกิดขึ้นได้มีคู่กระทันหันนะก็เกิดขึ้นได้ นะบางคนปุบปับอยู่ดีไม่มีคู่เจอกันแต่งงานปุบปับหรือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบพิลึกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะท่านใดที่มีคู่ก็เปลี่ยนคู่ได้หรือคู่เจ็บป่วยได้นะบางคนตายจากนะได้นะครับหรือว่ามีคู่เจ็บป่วยได้ด้วยความหมายมฤตยูคือดาวแห่งความตายโคจรเข้าสู่จุดปัตตนิ บางท่านห่างจากคู่ไปก็จะดีนานๆทีเจอกันไม่ฉะนั้นคู่เจ็บป่วยมีเรื่องให้ทะเลาะกันเก็บกดกดดันกัน เกิดขึ้นกับวิถีแห่งดวงชะตา ดาวราหูยังโคจรอยู่ในจุดปัตตนิไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับ ต้องระวังเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องเจ็บป่วยมีปากเสียงกับญาติพี่น้องมีญาติพี่น้องนินทาก็ได้มีการวิ่งเต้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยต่างๆนี้ตรงนี้ถ้าจะดีนะ ไม่เช่นนั้นบ้านจะพังรถจะพังแต่ว่าในช่วงใกล้ๆนี้นะ ไอ้ดาวพุธเนี่ยร่วมกับดาวพระราหู ดาวพุธมาร่วมกับดาวพระราหูอยู่ในจุดอริเป็นคู่กัดกัน ระวังมีปากเสียงกับคนในครอบครัวเพื่อนบ้านญาติสนิท หรือระวังทะเลาะกับคนในครอบครัวหรือคุณจะมีปัญหาเอกสารบางอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถ หรืออยู่ดีแมวมาขีดข่วนรถคุณ นะครับหรือส่วนประกอบบางอย่างในบ้านคุณมันพังลงมาหลังคารั่วหรือมันมี ห้องน้ำพังมีส่วนประกอบบางอย่างในบ้านพังเสียหายหรือว่ามีการปรับปรุงดัดแปลงระวังเอกสารเกี่ยวข้องกับบ้านรถยวดยานพาหนะนะแต่ว่าถ้าท่านใดที่ทำเงื่อนไขสัญญาใดๆเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะมันจะมีประเด็น มันจะถูกยกเลิกสัญญาไม่ได้ต่อหรือมันจะมีไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญาสำหรับท่านใดที่ ดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะต้องดูต้องรอบคอบมันมีปัญหามันมีเรื่องติดเกิดขึ้นได้ในสิ่งตรงนี้ นะครับนะในดวงชะตานะ นะมันมาลักษณะนี้นะเพราะว่าดาวพุธร่วมกับดาวพระราหูอยู่ในจุดอริมีคนมาขัดลาภคุณมีคนมาขัดผลประโยชน์ช่วงนี้เลขบ้านเลขรถ ในช่วงโดยเฉพาะช่วงนึง เอางี้ก่อน ช่วงวันที่สามสิบไปเนี่ยสามสิบมีนาไปเนี่ยนะครับหลังจากเนี้ย ไปครึ่งเดือนเลขบ้านเลขรถมีโอกาสให้โชคได้ นะครับแต่ว่าในช่วงวันที่สิบห้าเนี่ยมาจนถึงปลายเดือนเนี่ย เลขเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารเลขอายุงานนะครับเลขเด็กเด็กใกล้ตัวพศเกิดอายุยากอายุเต็มเนี่ยให้โชค นะครับบางท่านได้ลาภผลจากบุตรบริวารได้ลาภผลจากการลงทุนได้ลาภผลจากการเสี่ยงบางสิ่งนะเพราะว่าดาวลาภะร่วมร่วมกับดาวพฤหัสแต่เป็นดาวมรณะด้วยร่วมกับดาวพฤหัสด้วยก็ก็ต้องระวังรายจ่ายกับสุขภาพการเจ็บป่วยหรือคนใกล้ตัว นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาผมมีอยู่สามศาสตร์เป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ของผมจริงๆเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบจิต นะครับคือต้องเปลี่ยนที่ระบบจิตพอระบบจิตเปลี่ยนมันเป็นระบบจิตเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเชิงนามธรรมนะ เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้นะครับพอระบบจิตเปลี่ยน ระบบการกระทำระบบชีวิตมันก็เปลี่ยนเพราะระบบจิตเป็นระบบ ธรรมชาติในเชิงอารมณ์เป็นธรรมชาติเป็นกฎจักรวาลเป็นกลไกของจักรวาลเป็นระบบเดียวกับดวงดาวเป็นระบบเดียวกับจักรวาลซึ่งมันสลับซับซ้อนมาก ระบบจิตใหญ่กว่าสมองนะครับคุณอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้คุณเปลี่ยนแปลงที่จิต นะครับซึ่งผมไปค้นพบมา และกลั่นกรองเป็นความรู้และประสบการณ์ของผมนะครับเข้าไปเป็นข้อมูลลับเป็นข้อมูลเด็ดที่ผมใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองจริงจนผมมีเงินหลายล้าน อยากจะมอบองค์ความรู้นี้ให้สำหรับท่านที่เอาจริง นะครับแล้วก็เอาไปทำนะครับ นะซึ่งเป็นข้อมูลลับข้อมูลเด็ดในคอร์สสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการเบี่ยงเบนวงจรจิตเป็นศาสตร์ของพระฤาษีโบราณด้วย เป็นศาสตร์ ของกษัตริย์ยุคกรีกเป็นศาสตร์โบราณและทันสมัยตลอดเวลาซึ่งถ้าคุณนำไปทำเนี่ยคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณไม่รู้เลยคุณไม่ได้ทำคุณไม่รู้เลย คุณดวงชะตาแบบไหนนะคุณก็จะเป็นไปตามดวงชะตาคือผมเป็นคนดวงไม่ดีอ่ะ ดวงไม่รวยจริง ขึ้นมาระดับนี้เนี่ยผมถือว่าผมสำเร็จแล้ว แต่ถ้าคนรวยอยู่ดวงรวยอยู่แล้วถ้าเอาไปทำก็จะรวยมากขึ้นแต่ถ้าคนจนอยู่นะครับดวงแบบไม่รวยก็จะรวยขึ้นมามั่งคั่งขึ้นนะครับระดับกลางก็ได้หรือว่าจะรวยไปเลยก็ได้อยู่ที่คุณเอาไปทำจริงจังขนาดไหน เพราะคุณได้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการที่ผมสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ติดลบจนมีหลายล้านนะครับจนมีแปดอาชีพ นะครับแต่ก่อนผมเป็นวิศวกรเป็นข้าราชการครูนะแล้วก็ มีสองปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทแต่ชีวิตติดลบนะครับชีวิตติดลบมีหนี้สินแฟนทิ้งอกหักล้มเหลว นะครับแต่พอผมใช้วิธีการนี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมทันตา นะครับไม่นาน นะครับแล้วก็ผมก็เลยอยากเอาข้อมูลเนี่ยมาบอกต่อแนะนำนะครับในคอร์สออนไลน์นั่งเรียนที่บ้านได้เลย แปดเก้า ชั่วโมงสำหรับคนเอาจริงอยากจะซื้อองค์ความรู้อยากจะ มอบสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับในปีนี้นะครับนะในคอร์สสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือหน้าช่อง TikTok นะครับนะก็มีให้ท่าน มีอีกสองศาสตร์ คือพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนดวงชะตาเช่นกันนะครับก็คืออันสองศาสตร์หลังเป็นความเชื่อศาสตร์แรกเป็นความรู้นะสองศาสตร์หลังก็คือเราจะเอาดวงชะตาเราเนี่ยมาหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดี หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดี ซึ่งเป็นกลไกจักรวาลรับเอาพลังงานนะครับที่ดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีกว่าดวงชะตาเรา นะครับแล้วเอาดวงชะตาเราเรามาเขียนล้อมรอบด้วยอักขระยันต์หรือเขียนด้วยพุทธศาสตร์นั่นคือเป็นศาสตร์พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วย หลักธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนาเราเอามาเขียนล้อมรอบแล้วก็ลงอักขระแบบพุทธศาสตร์มีวิธีการลงแบบโบราณ แล้วก็รับตำแหน่งก็คือเป็นทั้งสองศาสตร์พุทธศาสตร์โหราศาสตร์ในการสร้างเครื่องรางเฉพาะดวงทำให้เราได้เครื่องรางที่ขลังนั่นคือยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เกิดจากนิมิตผมก็ว่าได้นะนะครับเพราะว่าผมไปทำกรรมฐานมีคนเห็นแสงยันกลางหลังผมช่วงผมติดลบอ่ะผมจะไม่เอาอะไรเลยตอนนั้นเพราะว่าแต่ผมเห็น ทีนี้ผมก็เลยไปศึกษาต่อในตำราโบราณแล้วก็มาเขียนให้ตัวเองก่อนแล้วเกิดเรื่องดีๆกับผมมากมายก็แบ่งปันและก็แบ่งปันให้หลายท่านเกิดเรื่องดีๆหลายท่านประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับยันนวคุณมหายันโบราณเป็นความเชื่อนะตัวนี้ อันนี้ล่าสุดเนี่ยผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เนี่ยเขาส่งบัญชีออมทรัพย์มาเนี่ยสามล้าน เขาบอกว่า บูชายันนวคุณเนี่ยได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่มาสองครั้งสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆนะครับนะท่านนี้นะ นะครับ ก็มีหลายท่านนะ นะครับอย่างคอร์สออนไลน์อย่างนี้ วิธีการของจิตที่ให้มาเหนือความคิดจริงๆใช้เวลาไม่นานลองเอาไปใช้ไอเดียหลายล้านมานี้ศาสตราจารย์คนหนึ่งส่งมาให้ดูนะ นะครับ อันนี้ยัน เพิ่งได้รับยันถูกหวยสามแสนนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านใดอยากได้ยันลิงก์ไลน์แอดด้านล่างช่อง YouTube หรือหน้าปก TikTok มีหรือว่าบนเพจ Facebook เนี่ยบนหัวข้อคุณจะมีลิงก์ไลน์แอดนะครับนะวันนี้นะครับสวัสดีครับ